สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Windows สิบเอ็ด กับวิธีการแก้ปัญหาแท็บบาร์เปลี่ยนภาษาหายใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกมีน้องๆสอบถามมาครับว่าลง Windows สิบเอ็ด แล้วเจอปัญหาคือไอ้เจ้าแถบบาร์เปลี่ยนภาษานะครับมันหายไปครับพี่ทำยังไงแก้ยังไงได้บ้างครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาตัวแถบบาร์ภาษาเนี่ยมันหายไปใน Windows สิบเอ็ด นะครับ มาดูขั้นตอนในการแก้ปัญหาตรงนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการแก้ปัญหาเจ้าตัวแถบบาร์เปลี่ยนภาษาเนี่ยครับมันหายไปอย่างที่ตรงนี้เห็นเลยครับว่าด้านล่างเนี่ยจะไม่เห็นแถบบาร์เปลี่ยนภาษานะครับทุกทีจะมีอังกฤษหรือไทยแสดงให้เรารู้ว่าตอนนี้เราใช้ตัวคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์เนี่ยภาษาอะไรอยู่ใช่ไหมครับปัญหาตรงนี้ก็คือมันไม่โชว์นะครับปัญหาตรงนี้เกิดจากอะไรก็คือมันเป็นบั๊กในส่วนของ Windows สิบเอ็ด เหมือนกันก็คือเวลาอัปเดตหรือลงใหม่เนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาตรงนี้นะครับวิธีการแก้นั้นง่ายมากครับกดมาที่ Start ครับนะครับกดมาที่ Start ก่อนนะครับกดมาที่หัวข้อ Setting ครับ จากนั้นนะครับเข้ามาที่ Time and Language นะครับตรงนี้นะ Time and Language นะครับกดมาที่ Typing ก็คือคีย์บอร์ดนะครับ Typing นะครับรูปสัญลักษณ์ตรงนี้นะกดเข้าไปครับ กดมาที่หัวข้อ Advanced Keyboard Setting นะครับ Advanced Keyboard Setting กดเข้าไปครับ นี่เลยครับตรงนี้เลยครับถ้าติ๊กตรงนี้อยู่นะครับ use the desktop language bar when is the available นะครับก็คือมันจะไม่โชว์ต่อเมื่อคุณจะใช้งานนะครับก็คือใช้แอปพลิเคชันนะครับมันถึงจะโชว์ให้มาเห็นนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ออกครับ พอติ๊กออกเห็นไหมครับมาแล้วเห็นไหมสัญลักษณ์มาแล้วกดได้เลยนะครับ คือบางที Windows สิบเอ็ด เนี่ยไปติ๊กตรงนี้ไว้ก็คือถ้าคุณไม่เปิดโปรแกรมเนี่ยมันจะไม่โชว์สถานะคีย์บอร์ดมาให้นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ออกครับเพียงเท่านี้เองก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับกับการใช้งาน Windows สิบเอ็ด ที่มาฝากกันในวันนี้ครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานอยู่นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ